สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูหนิงนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องคำกริยานะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปรู้จักกับความหมายของคำกริยาเลยค่ะ ความหมายของคำกริยานะคะ คือคำที่ใช้ในการแสดงท่าทาง บอกอาการต่างๆ หรือคำที่แสดงการกระทำของคำนามหรือคำสรรพนามในประโยคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าใจสั้นๆเลยนะคะ นักเรียน คำกริยาก็คือการแสดงท่าทาง หรือบอกอาการต่างๆนั่นเองนะคะ นักเรียนบางคนนะคะ ยังงงกับคำว่าการแสดงท่าทาง ท่าทางเป็นยังไง การนั่ง การลุก การเดิน การกิน อันนี้คือลักษณะท่าทางนะคะ หรือว่าบอกอาการ บอกอาการก็คืออาการโกรธ อาการเสียใจอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ของคำกริยากันนะคะ หนึ่งคือทำหน้าที่เป็นภาคแสดงของประโยค นักเรียนคุ้นๆกับคำว่าภาคแสดงไหมคะ คุณครูเคยสอนในเรื่องของประโยคแล้วนะคะ ที่มีภาคประธานกับภาคแสดงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ สอง ทำหน้าที่ขยายคำที่อยู่ข้างหน้า สาม ทำหน้าที่ เป็นอย่างคำนาม คือเป็นประธานและเป็นกรรมได้นะคะ สำหรับเรื่องคำกริยานะคะ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ และก็ไม่ยากนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันและก็ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะช่วยกัน หาว่าคำไหนคือคำกริยานะคะ มีคำว่า กระทง เดิน ช้าง นอน คำที่เป็นคำกริยาก็คือเดินนะคะ กับนอนนะคะ ส่วนกระทงกับช้างนั้นเป็นคำนามนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนอีกอันนึงนะคะ ให้นักเรียนเติมคำนะคะ อย่างเช่นคำว่าไก่ ไก่อะไรคะ ไก่ขันนะคะ สอง คำว่าเด็ก อ่า เด็กอะไร เด็กวิ่ง สาม คำว่าต้นไม้ ต้นไม้โค่นนะคะ สี่ ดิน ดินถล่ม ห้า นะคะ ฝนตกนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องคำกริยาได้รู้จักความหมายและได้รู้จักหน้าที่ของคำกริยาแล้ว พอจะเข้าใจบ้างหรือเปล่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูนะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ